จุดแรกที่รถจอดเนี่ย มันมีเอกสาร มันมีสิ่งของที่ ต้องสงสัยหลายอย่าง เอาง่ายๆสสโยเขาตั้งคำถามว่า ต้องสงสัยว่าจะเป็นการรีแพ็คใหม่หรือเปล่า
อืม
คือหมายถึงว่าโอเคของนำเข้าจากเวียดนามจริงแต่คุณไปจอดในที่แบบนี้อาจารย์แล้วดูนะ มีลังสไลด์
อุปกรณ์
มีลัง ไหมฮะเดี๋ยวให้ดูลัง
มีลังใหม่เมื่อกี้เห็นภาพอยู่
มีลังใหม่ มีสติกเกอร์ แล้วก็ซอง เป็นกล่องเป็นซองใส
ครับ
ที่ใช้สำหรับบรรจุหีบห่อ ระบุเลยถิ่นกำเนิดทุเรียนจากประเทศไทย แล้วถามว่าทุเรียนนำเข้าจากเวียดนามเข้ามาเนี่ยทุเรียนนำเข้าจากเวียดนามเข้ามาแล้วมีเอกสารพวกนี้มีสิ่งของพวกนี้ไปอยู่ที่นั่น
อืม นี่ไงสวมสิทธิ์ล่ะหรือเปล่า
มันเกี่ยวข้องกันไหม
อ่า อดสงสัยไม่ได้นะ
มันอดสงสัยไม่ได้นะประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ คนเลยตั้งคำถามว่าไปตรวจปลายทางแล้วทำไมไม่ไปตรวจต้นทางที่มันมีปัญหาด้วย ก็โอเคก็เขานำเข้ามาถูกต้องไงแต่สิ่งที่มันปรากฏอาจารย์อย่างเงี้ย เราดูเนี่ย เราไม่ได้ว่าเขาผิดนะ เราไม่ได้ว่าเขาผิดเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยเราก็ไม่อยากไปตำหนิภาครัฐแล้วเพราะเราก็คนภาครัฐแต่ว่า คือมันเป็นความสงสัยของชาวสวน เป็นความสงสัยของคนทำทุเรียนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าเป็นผมนะ อ้าวตรงนี้มีปัญหาใช่ไหมไปตรวจตรงเนี้ย แล้วไปไล่เช็คเลยคนไปไหนเอามาทำอะไร รถมาทำไม ซองทำไมมาอยู่ที่นี่ แล้วทำไมไม่ไปอยู่ปลายทางตรวจตรงเนี้ย ถ้าผิด เราก็ดำเนินการเฉพาะตรงนี้ เพราะตรงนู้นเขาขออนุญาตถูกต้อง
อืม
อาจารย์
เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมเนี่ยคือคนสงสัยตรงนี้เอง